คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเมียนะครับหรือว่าคนเกิดปีม้านะครับว่าในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คนเกิดปีมะเมียจะมีดวงชะตาการงานการเงิน สุขภาพโชคลาภความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ อ้าวล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเมียนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับต้องบอกว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะเมียนะครับไพ่หกดาบจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกย้ายนะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ ความรับผิดชอบนะครับบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานได้ย้ายงานนะครับหรือว่าใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเจออุปสรรคเจอปัญหาในเรื่องงานเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นเดือนที่ก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีในดวงชะตาการงานครับ ไพ่หนึ่งคทาตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาครับเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานที่จะได้เริ่มต้นของสิ่งดีๆโอกาสดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะเมียเมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับเราจะพูดถึงการได้ เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆนะครับ อาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำหรือเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าก็ว่าได้ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นได้เช่นกันครับ คนเกิดปีมะเมียทั้งหลายในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะเมียในเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องบอกว่าไพ่ราชินีแห่งคทา ตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงงานที่อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่งานยุ่งสักหน่อยนะครับ งานยุ่ง ทำงานเหนื่อยนะครับ มีภาระการงานที่เยอะ มีเรื่องที่ต้องจัดการมาก แต่คนเกิดปีมะเมียจะสามารถบริหารจัดการได้ดีเป็นช่วงเวลาที่สามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีด้วยเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์ที่จะ ได้เห็นอะไรดีๆในเรื่องงานก็ว่าได้ครับ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นเดือนที่มีเกณฑ์ได้ขยับขยายกิจการนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ลงทุนเพิ่มแล้วดีนะครับ มีโอกาสที่จะได้เห็นกำไรนะครับ จะติดต่อนะครับ เจรจาการค้าทำธุรกิจกับใครเนี่ยเรียกได้ว่าจะสำเร็จได้ด้วยดีครับ คนเกิดปีมะเมียทั้งหลายในเรื่องของธุรกิจการงานที่ทำต้องบอกว่าจะเจริญก้าวหน้านะครับ เรียกได้ว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี ส่วนคนค้าขายต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การค้าการขายจะดีนะครับ ค้าขายดีมีกำไรครับ ใครที่เคยค้าขายไม่ดีในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ ในเดือนพฤศจิกายนนี้การค้าการขายจะดีขึ้น ลูกค้าจะเข้าร้านมากขึ้น ถ้าเป็นคนค้าขายออนไลน์ก็ต้องบอกว่า จะมีคนสั่งสินค้าเรามากขึ้นนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ค้าขายดีมีกำไรนะครับ มีลูกค้าเข้าร้านนะครับ มีคนสั่งออเดอร์เยอะขึ้นนั่นเอง คนเกิดปีมะเมียทั้งหลายครับ ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ พนักงานบริษัท หรือว่าเป็นลูกจ้าง หรือว่าทำอาชีพอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับ ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่การงานดี มีเกณฑ์ที่จะได้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ใครที่ตั้งใจจะย้ายงานหรือว่าเปลี่ยนงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องบอกว่าขอให้อดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับ หางานนะครับ ขอให้อดใจรอนะครับ แล้วจะได้เจองานที่ถูกใจ เจองานที่เรียกได้ว่าเป็นการเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างก้าวกระโดดนะครับส่วนใครที่กำลังสมัครงานอยู่กำลังหางานอยู่ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นเดือนที่สมัครงานแล้วจะมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานครับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายเพราะฉะนั้นขอให้มุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการทำงานทำสิ่งที่ต้องทำแล้วจะได้พบกับรางวัลแห่งความสำเร็จที่รอคอยคุณอยู่ครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงการเงินของคนเกิดปีมะเมียหรือคนเกิดปีม้านั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเมียหรือคนเกิดปีม้านะครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดปีมะเมียนั้นมีไพ่อัศวินแห่งคทาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินไหลเข้าการเงินดีไม่มีติดขัดครับมีเกณฑ์จะได้เงินผ่านการติดต่อสื่อสารเจรจาการเดินทางพบปะผู้คนจะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้กับคนเกิดปีมะเมียครับในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะเมียก็ว่าได้นะครับไพ่ราชินีแห่งเหรียญครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินของคนเกิดปีมะเมียว่ามีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนใหญ่ได้จับเงินก้อนโตเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนมีเกณฑ์จะได้ยกระดับฐานะทางการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นได้ครับเป็นช่วงเวลาที่บางคนมีเกณฑ์จะเป็นเศรษฐีใครที่ตั้งใจจะมีบ้านมีรถนะครับเรียกได้ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้จะสมหวังสมใจครับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายค้าขายในเดือนพฤศจิกายนนี้การเงินสะพัดหมุนเงินได้คล่องตัวดีไม่มีติดขัดครับเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าจะลงทุนนะครับทำอะไรก็จะเห็นผลกำไรเห็นผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจครับเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าการเงินดีของคนเกิดปีมะเมียนะครับการเงินดีแบบนี้แต่คนเกิดปีมะเมียนั้นยังบริหารจัดการการเงินได้ไม่ค่อยดีนักเรียกได้ว่าแม้การเงินจะไหลเข้าแต่เงินไม่ค่อยจะเหลือเก็บนั่นเองไพ่ The Chariot จะพูดถึงการเงินที่เรียกได้ว่าเมื่อมีเข้ามาแล้วคนเกิดปีมะเมียนั้นมักจะมีเรื่องให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไปนะครับหรือว่ามักจะ มีเรื่องต้องใช้เงิน เห็นเงินแล้วก็มักจะนะครับคิดถึงเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่คนเกิดปีมะเมียนั้นอาจจะต้องมีสติในเรื่องของการใช้เงินให้มากนะครับ แล้วก็ระมัดระวังด้วยโอกาสที่เรียกได้ว่าการเงินไหลเข้าการเงินดีนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงสถานภาพทางการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นได้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะเก็บเงินหรือว่าเก็บออม เพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดปีมะเมียนั้นดูแลหรือว่าวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีนะครับไพ่ The Chariot เนี่ยที่จะเตือนใบนี้เราจะเตือนกันถึงเรื่องของการระวังจะต้องเดือดร้อนในเรื่องเงินเงินทองทองเพราะผู้อื่นเป็นเหตุนะครับหรือว่าเพราะบริวารสร้างความเดือดร้อนในเรื่องเงินให้ต้องระวังให้ดีและจะต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะนะครับหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เข้ามาแบบปัจจุบันทันด่วนกระทันหันนะครับก็จะต้องวางแผนการเงินให้ดีนะครับ เอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะเมียในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ผ่านพ้นไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดวงโชคลาภของคนเกิดปีมะเมียนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเมียหรือคนเกิดปีม้านะครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดปีมะเมียต้องบอกว่าดวงโชคลาภนั้นดีทีเดียวนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้มีไพ่ The World ครับไพ่ใบนี้จะเป็นหนึ่งในสี่ใบที่พูดถึงการมีโชคดีของคนเกิดปีมะเมียครับถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภนะครับและไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการมีแจ็คพอตใหญ่รางวัลใหญ่สำหรับคนเกิดปีมะเมียบางคนด้วยนะครับคนเกิดปีมะเมียในเดือนพฤศจิกายนนี้โชคลาภจะมาจากการฝันถึงไพ่เจ็ดถ้วยจะพูดถึงการฝันการนิมิตนะครับมีเกณฑ์จะนำความโชคดีมาให้นะครับรวมถึงไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาจะพูดถึงโชคลาภจะมาจากกุศลผลบุญหรือกรรมที่เรานั้นได้กระทำนั่นเองครับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ขอให้คนเกิดปีมะเมียนั้นมันสะสมบุญบารมีทำความดีนะครับใครที่บุญบารมี ถึงเวลาถึงขนาดที่จะมีโชคลาภได้นะครับเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะได้เห็นอะไรดีๆได้เห็นรางวัลแห่งชีวิตอย่างแน่นอนครับเรียกได้ว่ามีเกณฑ์จะมีโชคลาภได้นะครับโชคลาภเนี่ยเป็นไปตามกุศลผลบุญที่เรานั้นได้ทำได้สะสมมาเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมหมั่นสะสมคุณความดีทำความดีกันเข้าไว้นะครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงในเดือนนี้ให้ทำบุญกับสัตว์สี่เท้านะครับหรือว่าอาจจะไถ่ชีวิตสัตว์นะครับช่วยเหลือชีวิตนะครับก็จะเสริมบุญบารมีคนเกิดปีมะเมียได้ดีครับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ เราจะมาต่อกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างครับว่าเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดวงสุขภาพของคนเกิดปีมะเมียนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดปีมะเมียนะครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องบอกว่าไพ่ที่ขึ้นมานะครับเป็นไพ่ที่เป็นพลังงานด้านลบในเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรับฟังอย่างมีสตินะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอาจจะเกิดกับคนเกิดปีมะเมียบางท่านถ้ามันไม่เกิดกับเราก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับไพ่ The Hangman ครับไพ่ใบนี้ชายห้อยหัวใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีโรคภัยไข้เจ็บมาเยี่ยมเยียนถามหาเกี่ยวกับเรื่องของการที่อาจจะต้องเข้าไปแอดมิดเข้าโรงพยาบาลนะครับหรือว่าเจอโรคที่เกี่ยวข้องกับ พันธุกรรมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยตรวจสุขภาพเลยไปตรวจสุขภาพบ้างก็ดีไม่น้อยครับไพ่อัศวินแห่งดาบครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการเดินทางนะครับหรือว่าการมีเกณฑ์ต้องผ่าตัดต้องระวังให้ดีนะครับจะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับมีสติให้มาก ไพ่ The Devil ไพ่ใบสุดท้ายเตือนให้ระวังในเรื่องของการใช้ร่างกาย อย่างไม่ถูกต้องนะครับทำงานหนักเกินไปหรือบางคนอาจจะเที่ยวหนักเกินไปดื่มหนักเกินไประวังโรคภัยไข้เจ็บจะถามหาได้นะครับหรือว่าระวังถ้าไปเที่ยวเทศกาลไปไหนมาไหนในช่วงนี้ระวังในเรื่องของการมีเหตุทะเลาะวิวาทโดนทำร้ายร่างกายได้นะครับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไป นะครับไม่ต้องกังวลแต่ขอให้ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจของเราให้ดีใครที่ไม่เคยตรวจสุขภาพก็ไปตรวจสุขภาพบ้างนะครับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายดวงชะตาความรักครับว่าเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดวงความรักของคนเกิดปีมะเมียนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเมียหรือคนเกิดปีม้านะครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะเมียมีไพ่ราชินีแห่งจันทร์ครับไพ่ใบนี้ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่จะเตือนให้ระวังในเรื่องของสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ดูจะคลุมเครือไม่ชัดเจนหรือว่าคบกันแล้วเขาไม่ยอมเปิดตัวเราไม่ยอมคบกันแบบเปิดเผยนะครับให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนนะครับหรือว่าคนมีโลกสองใบคบคนสองคนในเวลาเดียวกันระวังให้ดีครับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายไพ่แปดดาบจะเตือนให้ระวังสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจในความสัมพันธ์และนำพาไปสู่การเลิกลากันได้ไพ่ The Tower จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการเลิกลากันแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนหรือว่ามีเหตุไม่คาดฝันที่นำพาไปสู่การเลิกลาครับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายครับส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ความรักความสัมพันธ์ต้องบอกว่าไพ่แปดดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่า มีเหตุให้ทะเลาะกันนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของสถานการณ์ที่คาราคาซังอาจจะอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้แต่จะคบต่อก็ดูจะไม่มีความสุขนักคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายเรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่อาจจะต้องใช้สติใช้ความใจเย็นนะครับใช้ปัญญาในการค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขสถานการณ์นะครับประคับประคองกันไปให้ดีนะครับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายถ้าใครที่อยากจะรักษาความสัมพันธ์ไว้ก็พยายามประคับประคองให้ดีนะครับ ส่วนคนโสดต้องบอกว่าดวงความรักยังไม่ดี และให้ระวังไปเจอคนเจ้าชู้ไปเจอคนที่ตั้งใจจะมาคบเราไว้เผื่อเลือกหรือว่าคบเราไว้เป็นตัวเลือกต้องระวังให้ดีคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่ามีทั้งคำทำนายที่ดีและคำทำนายที่อาจจะต้องเฝ้าระวังนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดปีมะเมียนั้นใช้ปัญญาในการ ย่างก้าวแต่ละก้าวของชีวิตก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้การทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเมียหรือคนเกิดปีม้าทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ